บินเลยมาเด้อบินมา
เลยบ่สิฮู้เลยว่ามันกรอบบ่กรอบมันสิเป็นเบาๆอันนี้ตอนนี้มัน
เมืองแม่ซาด หมู่ข่อยกำลังสิไต่แมงจีนูนอู้นอยู่เทิงต้นไม้พุ่นพี่น้อง
เดี๋ยว พะเยามื้อนี้เทื่อเดียว
พุ่นน่ะ
เดี๋ยวกันเด้อ
เออเอาไปเข้าไปเฮ็ดดีๆ
เอาเด้อ
มาไก่จักหน่อย
นี่มันอยู่ซื่อนี่ เอาเด้อเด้อ
ได้ล่ะ เอามีอยู่นี่ น่ะ
ขึ้นนะ
อันต้นนี้อันมีแต่ <laughs> เพราะมันมีแต่อันไก่บ่
มันก็บินตกบินตกอยู่นี่แหละ
ตัวน้อยๆก็เอาแล้วนะ
เอาแล้ว
ขั่ว
ลูกแม่เมียวหมด
แซ่บ
ผู้ใดไปซาว่าแม่งกินนู่น
แม่งหยังหั่น
นี่แม่จังได๋มา
โอ้ยข่อยก็มาก่อนหมู่เจ้าวันข่อยบ่อยู่ซื่อ
เด้
พูดไปสาว
ข้อยก็เห็นตั้งแต่หมู่เจ้าย่างเข้ามาที่แรกพุ่นล่ะ
ซุมนี้มันรักบักแงวกูบ่
เห็นหนอดที่ว่าผู้ใดเมาบ่เมาพุ่นล่ะ
เราเป็นเจ้าง่ายอยู่ดอกคันบ่หวาน มันเริ่มเห็นไฟแล้วนะมันปลิวลงมาเอง อย่าแตกกระพอง ตีลงอีกกันนะ เอาหลายๆหลายๆ
ไปต้นพุ่น
ถ้าเป็นเบา
ไปต้นพุ้นต้นเยอะๆปุ่นอ่ะ
นะ ถ้าเป็นอันเบาหวานจังว่ามันโอกาส นี่อยู่หันยาก
เข้านะ
ต้นพุ่น
ไปละดี
ไปไซเนี่ย อ๋อ ศาสตร์เห็นน่ะทางในไปศาสตร์ เห็นเราไป บ่สมโพธิเฮ็ดหมดมือ
ได้ซ้ำเนี่ย
หวยบ่ทางใน
โอ้ยอย่าว่าซ้ำนี่เถอะไปเบิ่งกันนะเถอะ
มาเมืองแม่ศาสตร์ น่ะ โอ้ยเห็นบ่ศาสตร์
โอ้เฮ็ดดีจัง
เนี่ย
จักก่อนเนี่ย
เฮ็ดเป็นสั้นเลย
เฮ็ดดีได้อล่ะ
เฮ้ย ดีเนาะ
อืม
เช็ดยาวไปพุ่นเลยนี่สั้น
อันนี้การเปิด
นี่ก็บ่ทันได้ใส่เนาะ เขาอีจิมมันเลือกตั้งสิให้ใส่ปุ๋ยให้
นี่บ่ล่ะมันเหมือนแตะมื้อวาน
บ่มันมาอีกเพราะว่ามื้อก่อนนั่นหมู่เอื้อยสั้นแล้วหมู่โตก็มาเอาอีก ยังเต็มคือเก่า เพราะว่ามันมาจากดิน
แม่น
มันสิมาเรื่อยๆ
โอ้
เอา
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
บักบินบิน <laughs> มันบ่ละซาดเอ้ว่าแล้ว
จังไม่เสียวเบิดบัดทีนี้
ป้าโตมักไงนึง <laughs>
โอ้
เอิด
บ่กล้าย่างไปใช้เลยเนี่ย
เหยียบคักๆว่าจัง
เหยียบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยเด่น
เอาก็เศร้าเก็บไว้แถเป็นตัวมันติ้วติบัดนี้
ไผว่าเศร้าเก็บหั่นนะยังมีอีกหลายไม้อยู่
ได้เยอะอยู่บ่
ไม่ได้เครื่องถังหรอแม่
เครื่องถังมันมีแต่น้ำเนาะ
น้ำ
โอ้ย
น้ำ
เอา
มันถูกบ่ล่ะมันถูกบ่ล่ะ
ถามที่สุด
เอาเสียงอีหยังนั่นน่ะ หมาหวนตัวน่ะ เห็นไหมฮะ กำลังหมานพี่น้อง คอยหมาน มึงปลูกต้นใดไว้โพด
เอา
มันปลูกต้นใดไว้ละน่ะ สุมาตีกันยังอยู่หมองนี้
กันหาเอ้ย ลืมข้าวว่าต้นนี้ปั๊มแล้ว พักติวพุ่นละ
ต้นผักติ้วป่ะ
เอาต้นนี้เด้
ฮะ
มีบ่นี่
มี ต้นนี้ก็มี แต่มีไม่เยอะ เพราะว่าเวลาเปิดไฟ
เข้าไปในเฮียน
มันจะเข้าไปในเฮียน มันจะมีบางส่วนที่เข้าไปเฮียนเห็นไหมมันกินจนหลอนแล้วแม่นะเห็นบ่ ทำกับดักเอาไว้
รถเลยได้เนี่ย
บ่มันไม่กินผักติ้วอีกแล้วบ่
นั่งกล้องนั่งกล้อง
ไปไป ลาดเฮา ขึ้น
เหมียวเหมียว
เก็บทีละตัวไปเพิ่มสั้นๆลงทีละตัว
ยังบนนี้ไปใส่ สืบสืบ ท่านได้สั่นนี่เนี่ย แค่เขย่า
แค่เขย่าบ่ โอ้ โอ้โอ้
บินเลยมาเด้อบินมาเด้อ
โอ้ ย คือหลายแท้
ให้แม่บัด
ได้เบิดแล้วนะสลัดต้องเข้ากันเลยนะ ก็ขาเจ้า เนี่ยของอยู่นี่
เขามีวิธีทำให้อยู่บ่ทำเนาะ
หมดแล้ว มีแค่นี้เหรอ
นี่ละ เอาสั้นละบ่นี่
มันแล้วเบิดแล้วนะ
เอามึงต้องขึ้นต้นปลายๆพุ่นได้โพด
มันบ่ต้องฮอดปลาย
ฟังพุ่นน่ะ อีกทางนึง มันมีสองฝั่ง
โอ้ นี่เก็บทั้งคางพวยพร้อมเนี่ย นี่ ทรงเป็นตาย
ทำทาตายคือเนาะ พูดอ่ะ
อยู่ข้างๆนะอยู่ข้างๆนี่แท้
อ่ะ
ไม่เห็นหูไม่เห็นหู
นี่
เห็นไหมน่ะ มามามา ไต่แมง ไต่แมง ไต่แมงกินน
ไม่ยังยอด
ไต่แมงกอกมันออกบ่ ได้จักตัว ตัวเดียว มันออกตัวเดียวนี่นะมื้อนี้
ใส่ ดีกว่า
ใส่
นี่
ป้า
หัวเจ้าออกมานี่
หัวจะออกมาได้ตัวนึงแต่อีทางไทยไผ่
ให้มาดามขีดนี่
ให้มาดามขีด
โอ้พุ่นน่ะ
นี่จะมาหาแมงกอกหน่อยนะมื้อข่อยเนี่ย
โอ้แม่นอยู่
เต็มอยู่แน่เจ้าสิได้กินเนี่ย
โอ้มันอยู่น้ำต้นผักติ้ว
เออเห็นบ่เนี่ยข้าวเดียวได้เนี่ย
ของแท้ โอ้แม่น
มันได้หลายก็หมด
มาเดี๋ยวมาสั่นน้ำกันข้างนั้นท่านได้สั่นโพด
แม่นบ่แซ่บ
นั่นก็กินท่านจะบนเนื้อ
มันนี่แก้ว เริ่ม ได้ล่ะ หลายแท้
เอาแม่มันสั่นแห้งๆนะขึ้นไปสั่น
หลายแท้
ง่ายไหมไปต้นหมักหว่า
แม่เขากินเข้าไปว่าบ่
คือบ่เห็น โอ้มีหลายอยู่ตัวนี้ มีแต่ห้อยเจาะ
มันแก่แล้วอยู่นี่
บ่
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
อืม อืม
มาเด้อวินเอ้ย
สนุกสนาน
บ่ลง
มันก็ลงซ้ำนี่นี่ซ้ำลงอยู่
แล้วเอือสิซอย แห้งซ้ำนี่
ไปเก่งทอเขา
ได้ยินบ่
จับหัววะ
นี่ทำนั่นเลยยาย
โอ้ย บ่มีดอกมีแต่มีแหละ
โอ้
โอ้ได้หลายอยู่มื้อนี้
ไหนดอก
โอ้ยสันหอดต้นไก่เนาะสัว ต้นที่ไก่มันนอน
ไปเจียงดาว บักบักบักฮ่า
บักพร้าบักพร้า
มันก็ลากขาอยู่แบบนี้ วันนี้บ่คือทางบ้านมัน
โอ้ย
อันนี้มันก็ฝังในคักโพด
ฮะ
อันนี้มันก็ฝังในคักโพด
อืม
ต้องฝังออกมาผีจักศอก
บ่เป็นหยังดอกไว้รถสิบล้อแล่น
บ่คันว่าอันนี้แล้วมันก็ต้องพี่จังแม่นแดน
อืม
มันก็มอโพด ขึ้นมาได้ดันเขาไหม ขึ้นมาฝังก็ได้
ได้อยู่แม่เนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ละลายก็เมื่อวาน
โอ้อันที่ได้หลายนี่คือใบหญ้าที่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเมื่อวานบอกวินทางให้ใส่ให้หลายก็นี่
วิ่งเก็บยังไงหมู่บ้าน
แก้วผู้ใด
บอกวินทางเก็บแตะใบ
เจ๊สวยสิ
แก้วเฉย อันนี้แก้วเอ้ยได้บ่ได้กินตัวยกเราบ่ แซ่บแซ่บ กินหอดปีกเนาะเฮ็ดแซ่บคัก เออแล้วมันว่า น่ะ
บอกแล้ว
บอก บอกคืออันคือที่เมื่อวานน่ะ
กาวไปแต่ไม่กรอบ
เอาสั่นเกิดพศเท่าไหร่
มันสิหูเลยว่ามันกรอบบ่กรอบมันสิเป็นเบาๆอันนี้ตอนนี้มันหนักอยู่จังซี่มันได้กรอบ มันได้กรอบ
มันสิเป็นฟูๆกูโหยะ
บ่มันสิบ่อันบ่มันสิเบิ่งบ่ออกมันตัวน้อยมันจะจำนวนมาก แล้ว
จำนวนมาก
อืม
แมงกินูนได้แมงกินูนจำนวนมาก มันหลาย
วันนี้ได้แมงจีนูนมาคั่วจำนวนมาก เวลามันกรอบไม่กรอบเรายังไม่รู้แต่ถ้าเกิดเราคนอย่างเงี้ยมันหนักหนักทัพพีนี่มันยังไม่กรอบแต่ถ้าเกิด
หนักๆครับพี่คุณบอล
อืม ตะหลิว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 
ตะหลิว
อันถ้าเกิดมันอันเนี้ยนะอันเราคนไปคนมามันเหมือนเบาๆมันเหมือนแบบว่าเสียงดังขอบขาบขอบขาบนี่นะ
เสียงกบกราบบอก
แปลว่ามันเริ่มจะกรอบ
บอก
มันสุกแล้วมันต้องปรุง
อันนี้คือวิธีคั่วแมงจีนูนที่ถูกต้องมันบอก
ใช่
กูว่ามันหอมนะเด้กูว่าเนี่ยได้แล้วกูเบิ่งจากกินมันอ่ะ
เช็ค ยัง เนี่ยลองชิมดูเนี่ย
บ่แล้วกูประกาศที่มันก็ในปรุงเนาะ
มันยังดูหนักๆถ้าพีอยู่ ยังกรอบไม่มากมันต้องแบบว่ากรอบๆเนี่ยเริ่มเบาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
อันนี้คือเอาเมื่อกี้ใช่ไหม
เนี่ย ใช่น้ำหนักตัวแมงกินูนมันเริ่มเบาแล้วตอนแรกเราคนไปนี่มันน้ำหนักมันหนักๆจีนูนจีนูน
อันนี้ที่หามาได้มีแค่นี้ใช่ไหม
มีแค่นี้แหละ
บ่
ใช่ อันนี้หาไม่ถึง5 นาที
บ่ถึงนักไหนกูย่างเป็น20 นาที เปลี่ยนหมากหลายต้น
เนี่ยเริ่มเนี่ยเริ่มกรอบแล้วเนี่ยเริ่มกรอบแล้วผ่อนไฟทีเนี้ย ผ่อนไฟ อย่าเร่งไฟแต่เร่งไฟมันขับน้ำมันก็จริงแต่ที่นี่ชอบน้ำมัน
เออ เอาน้ำมันไปเพิ่นกินรสก็สั่น
อืม จอบแล้ว คือเราก็ปิดแก๊สเลย ท
เอาน้ำมันให้ป้อน
ีนี้เราก็ เก็บแมงกินูนลง
เลือกเอาเฉพาะแมงจีนูนใช่ไหม
ใบมะขามแล้วก็เอา เพราะเราได้จำนวนมาก
เออ
จิ๊กซอว์ก็ไปเอาอันนั้นมา
เอา
อันรสดีมา
รสดีมาค่ะ
เราก็จะมาเขย่าไม่ใช่ ปาปริกุ้งปาปริก้าอะไรนะฮะเราไม่มีเกลือผงชูรสเราไม่ใส่เราใส่รสดีเลยทีเดียว ฮ้อนค่ะฮ้อน
เปิดสิ เปิดแหมค่ะ
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป
อันรสดีบ่ต้องใส่หลายๆเด้อเอาพ่อพ่นนัวๆโปยๆแม่ตุ้ยมึงบ่ต้องกระนำให้เขาเจ้าแบบว่ากินผู้ละตัวสองตัวแล้วเมียเงี้ยเด้อ
ทำไมเราถึงใส่รสดี เพื่อ
พอแล้ว
นี่ เราใส่แค่นี้เราใส่แค่นี้
พอแล้ว โอ้ยหลายนะ
ไม่หลายแล้วเพราะเรามี แมงกินูนในจำนวนมาก เนี่ยแล้วเราก็ทำอย่างนี้
มีคนมากกว่าแมงกินูนมาจ้ะ
มีคนมากกว่าแมงกินูน
บ่มันอันนี้แบ่งให้นาเตียเด้แบ่งเราอันให้เราไปนี่ให้เราแบ่งเอาว่าจะเฮากินเท่าใด
เยเตี้ยไม่รู้หรอกเพราะว่าเราจะรักอยู่ในจำนวนน้อย จำนวนมากก็จะเอาไปวัด
เออ
พระท่านใดก็ดูคลิปนี้แล้วก็ อย่าเพิ่งสันอิ่มนะแมงกินูนกันจำนวนมากจะไปหาอยู่ เดี๋ยวซิมดูก่อนอีกตัวหนึ่ง
เค็มบ่
ขาดรสดีอีกหน่อยนึง
บอกพอแล้วมึงลิ้นมึงมันบ่ได้
มันจาง มันจางเกินไป
เอา เอารสดีหน่อยนึงนะเสือ
เพราะว่าเราต้องใส่อีกนิดนึงนะเพราะว่าแมงกินูนเราวันนี้ได้จำนวนมาก เราใส่อีกนิดเดียวแค่นี้
เดี๋ยวให้หนูไปก่อนผมไม่ใส่อีก
ไม่ได้ใส่อีกแล้ว เป็นอันเสร็จสิ้นไม่ต้องซิมอีก
ใส่ถุงให้หน้ามันมีถุงอยู่นี่อยู่นะ
ถุ
เอาแล้วเราก็ขอซื้อเพิ่น5 บาท
งนี้มันก็ ใช้กันร้อนได้อยู่ เพราะแมงกินูนมันจะร้อนไม่นานเพราะว่าตอนนี้เราก็ร้อนอยู่แล้ว
เอาถุงละ20เอาสนะ
เราจะเริ่มต้นที่ถุงละ100 บาทเพราะช่วงนี้เราร้อน เราลงทุนมาเยอะเราร้อนเงิน
เราร้อนเงิน
แล้วก็จะให้ เป็นจำนวนมาก อันนี้เราจะเอาไว้เป็นจำนวนน้อย เดี๋ยว
เอาไปเทให้เขา
อันนี้ก็จะไป
โอ้ยมันมีน้ำออกน้ำออกก่อนนะ
อันนี้ก็จะไปเสิร์ฟเขาหาถ้วย เราไม่มีบงใบตงใบเตยใส่นะฮะ อย่างนี้ก็อร่อยแล้วค่ะ
ไปเสิร์ฟค่ะ
เสิร์ฟพร้อมรับทานค่ะ มาถ่ายมาถ่ายมาถ่าย
หมูหลายอยู่
อันนี้ก็จะให้ไปวัดจำนวนมาก อันนี้ก็จะให้ผู้ช่วยเป็นจำนวนน้อย เราอย่ามองว่าเป็นจำนวนมากจำนวนน้อย
บ้านเขาปากครับแซ่บเลยพอดี
มากินแม่แม่แซ่บพอดี
ฝีมือไม่ตก
ฝีมือไม่ตกเพราะว่าเครื่องปรุงไม่ได้มีอะไรมากมายรสดีอย่างเดียว
แซ่บ งาน แซ่บ แต่มื้อนี้แซ่บ
แซ่บปะ
อุ้ยบักคักเลย
อันก็มาซิมเมืองแล้ว
เมื่อคืนบ่แซ่บกับบ่ยังพอ
ชิมแล้วเมื่อคืนนี่ก็แซ่บ
เมื่อคืนนี่ว่าบ่แซ่บกับบ่ยังพอปีกมันดอก
บ่ยังฮอดปีกเบิด
หมด หัวดำๆก็ไม่เหลือ
หัวแดงเบิดเหลือ
อันเอาที่